สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำหอมในกันนะคะ หอมในนะคะ หอมในก็ทำมาจากเปลือกส้มนะคะ ที่เห็นอยู่ในกระทะนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลกับเปลือกส้มนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นหอมในเนี่ย เราจะต้องทำเปลือกส้มก่อนนะคะ วันนี้เราทำเปลือกส้มชมพูนะคะ เราก็เลยเรียกว่าหอมในชมพูนะคะ อันนี้เราต้องไปฟันก่อนนะคะ เปลือกส้มนี่ไปฟันนะคะ ฟันให้ขมๆนี่ออก แล้วให้เปลือกนี่นิ่มนะคะ จากนั้นเราก็เอาลงไปต้มนะคะ ต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาบีบให้แห้ง แล้วก็มาใส่ในน้ำเชื่อมอย่างนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ในกระทะนี้นะคะ วันนี้เป็นสีชมพูอ่อนหวานนะคะ สวยงามนะคะ ตอนนี้ก็ให้เขาเดือดก่อนค่ะ เดือดก็ประมาณสัก หลังจากใส่เคี่ยวน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปสักประมาณ 20-25 นาทีนะคะ แต่เราก็ต้องดูเปลือกของเราด้วยนะคะ ว่าเหนียวหรือยังนะคะ เวลาเป็นเครื่องกำกับกว้างๆนะคะ ตอนนี้วิธีการทำเปลือกส้มเนี่ยไม่ให้ขมนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ใน การทำเปลือกส้มโอนะคะ จากกับครัวนิชานันท์นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไปในน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่เราเอาเปลือกส้มเนี่ย มาเชื่อมกับน้ำตาลนะคะ ที่เราจะฉาบนะคะ ตอนนี้เราก็จะรอให้เขาเหนียวค่ะ แล้วค่อยเอาขึ้นนะคะ ตอนนี้ให้เคี่ยวไปก่อนค่ะ นี่ก็จวนได้แล้วล่ะค่ะ ให้เคี่ยวให้เหนียวเหนียวไปก่อนนะคะ เปลือกส้มนี่ก็จะมีแบบส้ม ส้มชมพู ส้มแดงนะคะ แล้วก็ส้มขาวนะคะ แต่ถ้าแดงนี่นะ แดงก็แดงมากๆ ชมพูก็ชมพูอ่อนหวานนะคะ ก็เวลาทำแล้วก็สวยไปคนละแบบค่ะ อันนี้ก็จะมีชมพูอ่อนกับชมพูแก่นะคะ เปลือกส้มก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ น้ำตาลก็มีประโยชน์ค่ะ แต่มากก็ไม่ดีค่ะ น้ำตาลให้พลังงานนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเคี่ยวไปก่อนนะคะ ให้เหนียวนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยฉาบนะคะ ตอนนี้มาดูกระทะนี้ค่ะ เปิดไฟก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจเปลือกส้มที่เป็นสีขาวก็เข้าไปดูได้นะกับครัวนิชานันท์นะคะ การทำเปลือกส้มนะคะ หรือการทำหอมในนะคะ มีสองคลิปค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลอีกกระทะหนึ่งนะคะ ที่เราจะเอาไว้ฉาบค่ะ เอาไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ เคี่ยวไปก่อนค่ะ เอาไว้ฉาบอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ให้เขาชุ่มฉ่ำไปก่อนนะคะ น้ำตาลนี้ต้องเยอะหน่อยนะคะ ต้องท่วมๆ ถ้าไม่พอเราก็เติมได้ค่ะ เติมน้ำตาลไปอีกได้ค่ะ น้ำตาลที่เราใช้นี่ต้องเหลือๆหน่อยนะคะ ต้องแบบ ให้ชิ้นลอยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวชิ้นจะนูไม่สวยค่ะ นะคะ วันนี้เราใช้น้ำตาล 1 กิโลนะคะ น้ำตาล 1 กิโล แล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ น้ำเปล่า 500 กรัมนะคะ เคี่ยว นะคะ คือน้ำตาลเนี่ยต้องเหลือๆนะ ทำพวกหอมในพวกเชื่อมนี่นะ ต้องน้ำตาลเยอะไว้ก่อนค่ะ อีกกระทะหนึ่งนี่จะเป็นน้ำตาลนะคะ ที่เราจะเอาไว้ฉาบค่ะ ชมพูสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เห็นใกล้ๆค่ะ ขยับไปอีกนิดนะคะ ให้เห็นใกล้ๆค่ะ ค่ะ ชมพูค่ะ สวยงามค่ะ ล้นกล้องค่ะ ล้นกล้อง <laughs> ได้อยู่ ค่ะ รออีกสักแป๊บนะคะ ส่วนกระทะนี้ก็จวนได้แล้วค่ะ กระทะนี้จวนได้แล้วค่ะ เหนียวแล้วค่ะ น้ำตาลต้องเหนียวนะคะ น้ำตาลที่ฉาบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวปิดไฟนะคะ ใช้ได้แล้ว ตอนนี้มาดูกระทะใหญ่ก่อนค่ะ กระทะใหญ่ก็เริ่มเหนียวแล้วนะ สังเกตน้ำตาลนะคะ จะหนึบค่ะ นะคะ แล้วก็ฟองไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ฟองใหญ่ไม่ค่อยมี มีแต่ฟองเล็กๆ ก็แปลว่าน้ำตาลของเราได้ที่นะคะ เราก็จะปิดไฟก่อนนะคะ ตอนนี้ดูวิธีการฉาบนะคะ เดี๋ยวเอาผ้ามาปิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลจะกระเด็น ดูวิธีการฉาบนะคะ ฉาบหอมในนะคะ ขอเปลี่ยนที่นะคะ เปลี่ยนที่กันนะคะ เปลี่ยนกระทะค่ะ เปลี่ยนเตาค่ะ จะได้เห็นชัดๆค่ะ ดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลที่เคี่ยวนะคะ เหนียวค่ะ เหนียวหนึบนะคะ เราก็กะประมาณนี้นะคะ ว่าน้ำตาลของเรานี่แหละจะพอกับสิ่งที่เราจะฉาบนะคะ วิธีการที่เราจะฉาบ เดี๋ยวเอานี่ลงมาก่อนค่ะ มาเตรียมรอไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะฉาบใส่ในนี้นะคะ วิธีการที่เราจะฉาบนะคะ อันนี้เราก็พักไว้แป๊บนึงก่อนค่ะ ให้น้ำเชื่อมเขาเสด็จค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไว้ในนี้นะคะ ให้น้ำเชื่อมเสด็จไปก่อน ให้น้ำตาลออกไปเยอะๆค่ะ จะได้ไม่ค่อยฉ่ำค่ะ ตอนนี้ดูกระทะเล็กนี้นะคะ น้ำตาลที่เหนียวแล้วเราก็จะคนค่ะ คนเพื่อให้น้ำตาลเป็นเกล็ดนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ คนค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะขาว เริ่มขาวแล้วนะคะ เริ่มขาว หอมในจะชิ้นสวยหรือไม่สวยนะคะ จะชิ้นสวยหรือเวลาฉาบเนี่ยสำคัญนะคะ จะเรียบหรือไม่เรียบ มันก็มีเทคนิคของการทำอะค่ะ นะคะ เราทำบ่อยๆก็จะสวยไปเองค่ะ หากินยากนะคะ หอมในเดี๋ยวนี้ เราต้องทำเองค่ะ สะอาดปลอดภัยค่ะ คนแล้วนะคะ น้ำตาลเราเริ่มข้นแล้ว เราเรียกไปเป็นวิธีการคนน้ำตาลนะคะ จับไปนิดนึงค่ะ กระทะจะดิ้นนะคะ อีกสักนิดหนึ่งค่ะ อันนี้ต้องใช้วิธีดูเอานะคะ เพราะว่า น้ำตาลเนี่ย มันก็ค่อนข้างดูยากค่ะ สังเกตเอาค่ะ ว่าเท่าไหร่จะพอนะคะ ขาวจั๊วเลยนะคะ ขาวจั๊ว ดูนะคะ เห็นน้ำตาลไหมคะ ขาวค่ะ ขาวนะคะ ขาวแล้วค่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วเราก็จุ่มค่ะ เราจะเอาหอมในในกระทะนี้นะคะ ไปจุ่มที่น้ำตาลนะคะ จุ่มลงไปค่ะ ให้มิดน้ำตาลนะคะ ให้น้ำตาลมิดเปลือกอะค่ะ แล้วก็ส่งขึ้นมาค่ะ นะคะ ให้เขาฉ่ำค่ะ น้ำตาลทานิดนึง ให้เขาฉ่ำนะคะ แล้วก็รีดน้ำตาลออกมานะคะ อย่าให้จับมากจนเกินไป เดี๋ยวจะหนาไปไม่สวยนะคะ เอาขึ้นมาวางไว้บนถาดที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกัน เอาลงมาค่ะ ฉาบ เราเรียกว่าการฉาบ เหมือนไปชุบอะค่ะ นะคะ แต่เขาไม่เรียกว่าชุบ เขาจะเรียกว่าฉาบนะคะ เห็นไหม น่ากินนะคะ เดี๋ยววางไว้สักพักเขาก็จะแห้งค่ะ ถ้าเราเห็นว่าน้ำตาลติดมากเราก็ออกได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้สวยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอีกค่ะ เดี๋ยวเขาจะสวยของเขาเองค่ะ ตอนนี้เวลาทำไปแล้วน้ำตาลมันแข็งทำยังไง เราก็เปิดไฟใหม่ได้ค่ะ นะคะ เปิดไฟนะคะ แล้วก็ให้น้ำตาลเขาร้อน ดูชิ้นใหม่นะคะ ชิ้นใหม่ กดนิดๆค่ะ น้ำตาลจะได้ชุ่มค่ะ ข้างหลังค่ะ เอาน้ำตาลไปฉาบด้วยนะคะ วางไว้ค่ะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะแห้งค่ะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ดูชิ้นใหม่นะคะ ชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้สวยค่ะ ชมพูสวยนะคะ อันนี้จะมี2ลูก ชมพูแก่กับชมพูอ่อนนะคะ วางไว้ค่ะ ให้แห้ง ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกัน กดน้ำตาลไว้ค่ะ น้ำตาลที่เหลือนี่ใช้ได้นะคะ เอาไว้ทำครั้งต่อไป ขยับนิดนะคะ จะได้วางทั่วๆ เดี๋ยวสองอันนี้มาใส่นี้ สองอันนี้ใส่ไว้ในนี้ เดี๋ยวไปทับกันไม่สวยนะคะ เราต้องพยายามให้เขาอยู่ห่างๆค่ะ ไม่ให้ทับกัน เดี๋ยวเราจะทำให้หมดนี่นะคะ เหลืออีกสองอันนะคะ พอเชื่อมแล้วก็สวยค่ะ นะคะ ฉาบแล้วจะเป็นเงางาม ดูชิ้นนี้นะคะ สวยนะคะ ชมพูอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวแห้งแล้วก็จะซีดลงอีกนิดนึงค่ะ หมดแล้วค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ ขยับนิดนึงนะคะ ขยับเตานิดนึง อันนี้มาตรงกลางค่ะ เห็นไหม ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะคะ ของเราเริ่มแห้งแล้ว แห้งแล้วสวยค่ะ ชมพูนี่เปลือกชมพูนี่ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นขาวเขาก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยคนละแบบ ตอนนี้เราก็จะมาจัดเรียงค่ะ อันนี้เป็นชมพูแก่นะคะ นะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็อ่อนลงมานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเอาชมพูแก่มาไว้ด้วยกันนะคะ ก็สวยงาม สองชิ้นนะคะ สองชิ้น สวยนะคะ แต่เป็นในนี้ก็จะเป็นชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่อีกจานหนึ่งก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นชมพูอ่อนนะคะ ดูอันเท่าๆกันวันนี้เปื่อยดีนะคะ เปลือกส้มของเราเปื่อยดีนะคะวันนี้ อร่อยค่ะ อย่ากินเยอะนะคะ นิดหน่อยค่ะ คำสองคำค่ะ เพราะว่าหวาน แต่หวานก็มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าถ้าเยอะไปก็ไม่ดีนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเรียงใหม่นะคะ อันนี้สวยนะคะ เปลือกส้มหรือว่าหอมในนะคะ หอมใน ของเราวันนี้นะคะ ของเราวันนี้ ก็สำเร็จลงแล้วค่ะ สำเร็จลงแล้วค่ะ จานนี้ก็น่ารักนะคะ สวยงามค่ะ ขออันนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่า 3 อันสวย อันนี้ก็2ค่ะ อันนี้มาเรียงนี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็โซนเดียวกันนะคะ นี่ก็สวยค่ะ หอมในนะคะ หอมใน อันนี้เป็นชิ้นใหญ่นะคะ ของเราวันนี้ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ น่ารักนะคะ ส้มชมพูนะคะ ผสมกันนะคะ น่ารักค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปแจกเพื่อนบ้านเรานะคะ น่ารักค่ะ วางตรงไหนดี อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ยิ่งสวยใหญ่ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปถวายพระนะคะ ถวายพระเพลนะคะ แล้วก็อันนี้พรุ่งนี้จะไปใส่บาตรนะคะ ไปใส่บาตรค่ะพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้ไปถวายพระตอนเพลวันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็แจกเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนที่เหลือในอันนี้ก็เจ้าของบ้านจะเก็บไว้กินนะคะ <laughs> 2 ชิ้นนะคะ กินได้หลายวันค่ะ นะคะ หอมในนะคะวันนี้ หอมในหอมในดูชัดๆนะคะ ให้ดูกันชัดๆค่ะ หอมในวันนี้นะคะ ของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ ไปแจกเพื่อนบ้านนะคะอันนี้ถวายพระเพลนะคะ จานนี้ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะคะ และพบกันนะคะคลิปหน้านะคะ พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะ หอมในค่ะ หอมในค่ะ หอมค่ะ หอมในค่ะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะ หอมในนะคะ น่ารักนะคะ ไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ